รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์นะครับชาวราศีธาตุดินหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยให้ผลด้านอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นะครับชาวราศีมังกรนะธาตุดินก็จะมีราศีมังกรราศีพฤษภและมีราศีกันย์เนาะเอาละเดี๋ยวเราเริ่มที่ราศีมังกรก่อนในช่วงของวันที่1ถึงวันที่5ก็ยังอยู่ในราศีเมษเจ้าเรือนพันธุนะครับหลังจากนั้นนะย้ายเข้ามาอยู่ในเจ้าเรือนปุตตะนะในวันที่นะครับ6นะเวลา 16:20 น.
นะเราดาวอื่นออกไปก่อนนะเราเอาแค่ความหมายก่อนว่าดาวพระศุกร์เองที่อยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยนะให้ผลด้านอะไรบ้างนะคำว่าปุตตะเป็นเกษตรนะครับมันจะเป็นช่วงที่เรามีไอเดียมีจินตนาการมีความสดใสล่าเริงนะจะโดดเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องของความสุนทรียภาพนะครับและจะเป็นช่วงที่เราได้รับความเคารพนับถือจากคนอายุน้อยกว่าหรือลูกน้องเรานะครับมันจะมีในเรื่องของความยินดีความชื่นชมนะครับรวมทั้งได้รับการเสนอแนะนะครับต่างๆจากผู้อื่นนะมีความสุขสำราญนะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะสมปรารถนาในหลายๆเรื่องนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับดาวปุตตะยังหมายถึงความคึกคะนองความประมาทเลินเล่อได้เช่นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกเรือนนึงอีกเรือนนึงเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการงานถ้าว่าดาวเจ้าเรือนการงานเทียบเท่าเป็นเกษตรนะชาวราศีมังกรคุณก็จะโดดเด่นเลยนะเกี่ยวเรื่องของการงานนะการริเริ่มโปรเจกต์อะไรต่างๆเกี่ยวเรื่องของสายงานนะคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายไปทำงานในที่ที่มันดีที่คุณชอบที่คุณรู้สึกว่ามัน happy ที่มันดีนะครับหรือคุณได้รับมอบหมายงานใหม่ๆนะโปรเจกต์ใหม่ๆทำเรื่องต่างๆนะหรือคุณเองจะเป็นช่วงที่คุณมีคอนเทนต์มีไอเดียมีจินตนาการโลดแล่นโอ้โหอันนี้ถือว่าดีนะและจะมีดาวที่มันมากระทบกันเนี่ยให้ผลเรื่องอะไรบ้างนะครับนะฮะ ก็มีดาวพระราหูนะครับเป็นเจ้าเรือนการเงินนะทีนี้ไอการงานกับการเงินไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยนั่นหมายถึงว่าช่วงนี้จะทำงานนะยิ่งมีคอนเทนต์เยอะมีไอเดียมากๆก็ทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดรายได้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเองคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะแล้วยังไปกุมกับดาวเจ้าเรือนอะไรอีกนะครับนะยังไปกุมกับดาวเจ้าเรือนความสำเร็จเห็นไหม นะคุณก็มีเกณฑ์ที่ทำอะไรเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนมีคนคอยช่วยเหลือแต่คุณต้องเข้าไปแก้ไขนะเพราะดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยมันแปลว่าการแก้ไขแปลว่าการช่วยเหลือนะก็จะทำให้คุณสำเร็จเกี่ยวเรื่องของงานหรือโปรเจกต์งานต่างๆที่คุณได้รับมอบหมายนะและยังไปกุมกับดาวเจ้าเรือนมรณะ นะนั่นหมายถึงว่าคุณพยายามอย่าประมาทเลินเล่อนะมรณะปุตตะเนี่ยเขาเรียกเป็นความคึกคะนองนะเวลาทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับบางครั้งตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกย่ามใจนะเพราะอะไรหลายๆอย่างมันสำเร็จเยอะเนาะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนสนับสนุนทีนี้เราก็เลยประมาทนะเขาก็บอกคุณจะประมาทนะถ้าคุณไม่ประมาทเนี่ยคุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้แล้วก็ระวังในเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องทำงานอะไรต่างๆให้เราเสียหายนะครับโดยหลักแล้วก็ถือว่าดาวเป็นเกษตรตรงนี้ให้คุณกับดวงชะตาสำหรับชาวราศีมังกรมากเกี่ยวกับเรื่องของการงานการริเริ่มนะครับนะเอาละต่อไป นะเดี๋ยวเรามาดูในราศีพฤษภ นะราศีพฤษภเนี่ยดาวพระศุกร์เป็นเกษตรทับลัคนาเลยนะนั่นหมายถึงว่าตัวนี้มันจะเป็นช่วงที่เรามีอยู่ในจุดที่มั่นใจนะเวลาจะทำอะไรเนี่ยค่อนข้างจะมีพลังจิตสูงนะแล้วคิดอ่านการอะไรเนี่ยมักจะไม่ผิดพลาดนะมักที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับเราอยู่เนืองๆนะครับ เอาละนะครับแล้วอีกเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนอรินะครับอริทับลัคนาแล้วเป็นเกษตรนั่นหมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ยนะปัญหาต่างๆนะครับที่คุณเคยมีคุณแก้ไขไม่ได้เนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณเองสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเทียบเท่าดาวเจ้าเรือนอริเป็นเกษตรอีกนะมันเลยทำให้เราเองเนี่ยแก้ไขปัญหาที่มันค้างคาได้โดดเด่นมากมีความมั่นใจในตัวเองแก้ไขปัญหานะฮะอะไรต่างๆสามารถทำได้สามารถเคลียร์หนี้เสียสินได้นะครับแต่ก็ต้องมีใจอยากจะเคลียร์เขาด้วยนะฮะก็จะทำให้เราก่อเกิดความสำเร็จได้นะครับและตัวเราเป็นเกษตรยังกุมกับดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับแล้วก็ยังกุมกับดาวเจ้าเรือนดอกผลนะครับรายได้เสริมนะครับหรือสิ่งสมปรารถนาคือเจ้าเรือนปุตตะก็แปลว่าแหล่งที่มาของรายได้อะไรต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จทั้งเงินงอกเงยอะไรต่างๆนะฮะก็วิ่งเข้าหาตัวแล้วมากุมกับตัวเราเองเนี่ยนะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของรายได้ นะฮะรายได้เสริมอะไรต่างๆนะหรือการแสวงหาโชคหาเงินหาทองคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับและคุณก็ยังได้รับความไว้วางใจนะเชื่อถือนะครับจากคนในครอบครัวนะ บ้านนะพ่อแม่ญาติพี่น้องนะก็ยังให้เกียรติให้ความเคารพนะครับเขาเรียกพันทับรักบางคนเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์อะไรต่างๆช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณทำแล้วคุณได้กำไรนะครับมากพอสมควรก็ถือว่าเป็นจังหวะดีสำหรับชาวราศีพฤษภดาวหลายๆดวงค่อนข้างจะเกื้อกูลนะฮะดาวที่มาอยู่เนี่ยที่สำคัญอย่างดาวราหูเองเนี่ย นะครับอันนี้ก็มาจากเจ้าเรือนการงานนะการงานทับลักษณ์แล้วตัวเราเองมั่นใจกุมกับดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะหลักทรัพย์ก็ดีนะนั่นหมายถึงว่าตรงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะ สำเร็จนะครับอะไรหลายๆอย่างนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ราศีกันย์เอาละนะชาวราศีกันย์ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ ตัวของคุณเองนะจะโดดเด่นมากนะเกี่ยวเรื่องของการเงินเลยแล้วก็ความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินนะเพราะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินนะและดาวพระศุกร์เองก็เป็นเจ้าเรือนความสำเร็จนะคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคิดไอเดียโปรเจกต์หรือทำอะไรยังไงมีการสนับสนุนนะเป็นช่วงที่เครดิตดีนะฮะจะกู้หนี้ยืมสินหรืออะไรยังไงก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงด้วยดาวพระศุกร์ที่เป็นเกษตรตรงนี้นะจะให้คุณกับดวงชะตานะครับแล้วดาวศุกร์เองยังไปกุมกับดาวพุธนะที่เป็นตัวเราเองนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเรือน การงานเราด้วยกัมมะนะโดดเด่นทั้งความสำเร็จโดดเด่นทั้งการงานนะครับก็ถือว่าการกระทำพฤติกรรมอะไรเนี่ยส่อไปทางในเรื่องของการเงินและความสำเร็จมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนี่ถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงดีบ้างนะครับแล้วดาวพระราหูเองมาจากเจ้าเรือนอาริไปอยู่ในเรือนสุภะนะอันนี้ก็จะบอกทุกคลิปว่าพยายามนะครับอย่าไปหักหน้าใครนะครับอย่าไปทำอะไรให้ผู้ใหญ่โกรธนะหรือพยายามทำให้มันรอบคอบมันจะได้ไม่มีความผิดพลาดและผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะรักใคร่มีคนสนับสนุนเรื่องการเงินการทองนะครับนะและดาวพระอาทิตย์เองมาจากเจ้าเรือนวินาศ นะวินาศมาอยู่ในเรือนสุภาคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศนะจากต่างถิ่นแดนไกลนะมีเกณฑ์ที่จะได้รับความสนับสนุนมีแบ็คที่จะคอยช่วยเหลือให้คุณประสบผลสำเร็จในชีวิตแต่ในขณะเดียวกันก็พยายามนะทำอะไรเนี่ยอย่าออกนอกลู่นอกทางนะเพราะช่วงนี้เป็นจุดที่คุณมั่นใจใช่ไหมบางทีทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ชอบนะเราก็ระมัดระวังแค่นี้เองนะว่าอย่าพยายามมีปัญหากับผู้ใหญ่เพราะดาว2ดวงนะ1อริเป็นสุภากับ2วินาศ นะอันนี้เขาเรียกว่าอริเนาะอริเป็นสุภะกับวินาศไปสุภะนะครับนะภพเรือนเสียเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในจุดที่พร้อมที่จะทำลายเราเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าคุณทำนะไม่ประมาทนะครับทำอะไรอยู่ในพื้นฐานของความถูกต้องนะครับก็จะไม่มีปัญหาเลยนะคุณก็สามารถสำเร็จนะครับเพราะดาวมันไปกองอยู่ในเรือนสุภะเยอะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับสำเร็จอะไรต่างๆนะเอาละนะก็สรุปว่านะครับชาวนะครับราศีมังกร นะก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการงาน นะ แล้วก็โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของ สิ่งใหม่ๆต่างๆนะพัฒนาอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะ จะประสบผลสำเร็จดีนะครับส่วนชาวราศีพฤษภก็จะมีดาวหลายๆดวงเข้าไปทับลัคนานะครับนะก็ถือว่า เป็นช่วงจุดที่เรามั่นใจนะและตัวเราเองก็ยังเป็นกลุ่มอยู่ทั้งดาวเจ้าเรือน การงานนะกลุ่มกับดาวเจ้าเรือนการเงินนะก็มี โอกาสที่จะสำเร็จสูงเหมือนกันนะส่วนชาวราศีกันเนี่ยก็เป็นอยู่ในช่วงที่สร้างชื่อเสียงนะครับมีโอกาสนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆการเงินการทองก็ ประสบสำเร็จได้แต่เว้นแต่ว่าอย่าไม่มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่แค่นั้นเองนะครับเอาละนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูเข้ามาชมหากท่านใดถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรีวิวสินค้านิดนึงนะฮะอันนี้คือเป็นสินค้าที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับนะคืองานเนี่ยจะละเอียดชดช้อยมากนะครับเนี่ยดูนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้งานเนี่ยสามารถวาดได้ตามจินตนาการที่ คุณลูกค้านะครับอยากได้เลยนะไม่ว่าจะตกแต่งรีสอร์ทไม่ว่าจะไปไว้ในห้องพระนะห้องรับแขกหรืออะไรเนี่ยมีจินตนาการยังไงสามารถที่บอกแล้วก็คุยกับร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับนะคืออันเนี้ยนะครับร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับเนื่องจากว่า จะไม่ให้ไว้ในห้องพระผมนะอันนี้ผมขอเลข9นะครับไป3ชิ้นนะเพราะผมชื่อเกตุ9ฮินดูทารอทผมก็จะชอบเลข9เป็นพิเศษ นะฮะก็จะมีนะฮะความชดช้อยความละเอียดนะฮะดูนะฮะ
สวยงามมากนะครับนะฮะเนี่ยครับเขาเรียกว่าทำออกแบบมาได้ประทับใจจริงๆนะและดูความละเอียดชดช้อยนะฮะดูความอ่อนโยนนะครับเห็นไหมอันนี้คือทางนี้นะลวงไปทางนี้นะส่วนอีกอันนึงนะก็ลวงมาอีกข้างนึงเห็นไหมทั้งที่เป็นเลข9เหมือนกันนะเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากแล้วอันใหญ่เนี่ย นะทำเป็นหัวพญานาคเลยนะฮะและดูมิติของหัวพญานาคนะเป็นซ้อนเป็นมิติแบบเป็นชั้นๆนะ ที่ออกแบบมาได้สุดยอดจริงๆนะฮะแล้วเกล็ดก็เป็นเกล็ดเลยนะดูนะครับนี่คือการรังสรรค์ของศิลปินนะฮะนะครับเพราะผมบอกว่าผมอยากจะได้เลข9ก็ผมชื่อเกตุ9ท่านก็เลย นะฮะเอามาให้ผม3นะฮะ3ชิ้นเลยนะและงานเนี่ยชดช้อยมากนะครับสวยงามมากเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่จะไว้ในห้องพักหรือตกแต่งเพิ่มเติมตามฮวงจุ้ยอะไรต่างๆนะสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่นะครับต้นทองแกลเลอรี่นะครับแล้วก็ ID Line ก็ต้นทองแกลเลอรี่นะแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ก็ไปติดต่อกับนะฮะเจ้าของร้านเองเลยไม่ต้องผ่านผมนะครับแล้วก็บอกว่ามาจากร้านเกต9ก็อาจจะได้ราคาที่พิเศษขึ้นนิดนึงนะครับผมนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับนะงานสวยมากนะครับผม ครับสวัสดีครับ